ไม่ได้ประกาศกฤษฎีกาเลือกตั้งนะครับ
ครับ
นะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้กรณีนี้เนี่ยนะครับ กำหนดวันเลือกตั้งกันเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับ
ครับ
ทันทีที่ประกาศ ประกาศกฤษฎีกายุบสภานะครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดเลยนะครับว่านะครับให้นายกรัฐมนตรีรักษาการร่วมกับประธาน ประธานสภาผู้แทนราษฎร กำหนดวันประกาศการยุบสภา
ครับ
รัฐธรรมนูญก็กำหนดไปอีกตามมาตรา เก้าสิบสาม ว่านะครับ มาตรา เก้าสิบสาม วรรคสอง นะครับ หรือนะครับอำนาจหน้าที่ของกกต.ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ กกต.เนี่ยมีหน้าที่นะครับ จัดการการเลือกตั้งเป็นอำนาจของกกต.ฮะ
อืมอืม
สมัยก่อนเนี่ยนะครับที่รัฐบาลเนี่ยก่อนมีรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยนะครับ
ครับครับ
รัฐบาลเป็นผู้จัดการการเลือกตั้ง
อืม
นะเขาก็กลัวว่าการจัดการการเลือกตั้งเนี่ยรัฐบาลจะได้เปรียบ ใช่ไหมฮะเขาถึงกำหนดให้แยกหน้าที่กัน
ครับ
พอยุบสภาเนี่ยเขา รัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่สนับสนุนแต่อำนาจในการจัดการการเลือกตั้งเนี่ยเป็นของกกต.
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อยังยัง ยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยนะครับ เป็นหน้าที่ฮะเป็นหน้าที่ของกกต.จะเห็นได้จากมาตรา สองร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะครับ ของรัฐธรรมนูญนะฮะคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้ควบคุมและดำเนินการจัดหรือจัดให้มีการเลือกตั้ง
อืมอืม
เห็นไหมครับ
ครับ
ประธานกรรมการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะโดยรัฐธรรมนูญหรือโดยกฎหมายเนี่ยนะประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ครับ
นะครับ การจัดการการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของกกต.
อ่า
เมื่อกกต.เนี่ยยังจัดการเลือกตั้งทั่วไปไม่แล้วเสร็จ
ครับ
ก็กกต.เนี่ยมีสามมีสิทธิ์ในการประกาศ นะประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่ได้
ครับ อืม
การประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยนะครับเฉพาะหน่วยที่มีปัญหา นะครับนะ ได้เลยนะครับการประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยจะรวมความไปจนถึงนะครับ การรับสมัครใหม่เฉพาะเขตนะฮะเฉพาะเขตนั้นๆครับ
อืมอืม ครับครับ แต่แต่ทำไมทางกกตเนี่ยเขาก็ยังพยายามที่อ้างเหตุผลว่าการออกประกาศเป็นประกาศของกกตเนี่ยกกตทำไม่ได้ครับคุณกมลครับ
ก็ก็ผมเรียนแล้วนะครับ
ครับ
คือถ้าดูกฎหมายกันทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ
อืมอืม
เออ ผมไม่เข้าใจครับเพราะว่าแม้กระทั่งกกต.ที่แล้วไปเนี่ยนะฮะเอาผมขออ้างชื่อหน่อยนะฮะท่านสดศรี
ครับ
ท่านสดศรีก็บอกแล้วบอกให้ใช้ประกาศของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
อืม ครับ
นะครับเหมือนกับกรณีซึ่งนะฮะมีอยู่มาตราผมจำไม่ได้ในในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้ง
อืมอืม
ซึ่งเขตที่มีผู้สมัครคนเดียว นะครับ
ครับ
นะฮะถ้าได้คะแนนไม่ถึงร้อยละยี่สิบ นะครับ
ครับ
ได้คะแนนไม่ถึงร้อยละยี่สิบ นะครับจะต้องเลือกตั้งใหม่
อืมอืม
เห็นไหมฮะเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
ก็ใช้วิธีการประกาศเขาให้ให้กกตสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่
อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกกตก็สั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่
ครับ
นะครับ
ครับ
เมื่อ
ครับ
สั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยนะครับนะฮะก็เท่ากับว่าก็ต้องประกาศการเลือกตั้งใหม่ ประกาศประกาศการเลือกตั้งใหม่ก็สามารถจะให้มีคนผู้สมัครอีกได้
อืม ครับก็เป็นอำนาจของกกตที่สามารถทำได้
ครับ เป็นอำนาจของกกตโดยตรงฮะ
ครับคราวนี้คุณกมลถ้าเกิดว่าทางกกตก็ยังยืนยันในการทำหนังสือมาถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเรื่อง
ครับ
เสนอให้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชกฤษฎีกาใหม่คราวนี้ถ้าถ้าทางรัฐบาลยังยืนยันเหมือนเดิมส่งหนังสือกลับไปที่กกตกกตเขาบอกเขาก็จะไปยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยว่าตกลงนี้จะไปจะจะเลือกแนวทางไหน
ครับ ผมเรียนว่าอย่างนี้นะครับความจริงเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
กกตไม่ต้องหรอกฮะถ้ากกตจะอยากจะจัดการการเลือกตั้งเลยของตัวเองเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะว่านะครับ ใน รัฐธรรมนูญอีกเช่นกันนะครับ นะครับ กำหนดให้นะครับอำนาจหน้าที่ของรัฐธรรมนูญของกกตเนี่ยนะครับนะครับ สามารถนะครับ เอ่ออะไร วินิจฉัยนะครับ
ครับ
นะวินิจฉัยปัญหาหรือข้อโต้แย้งตามกฎหมายได้แล้วได้เองครับ
อ๋อครับคืออำนาจจริงๆมันอยู่ที่กกตอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับ ถ้าอำนาจอำนาจเนี่ยอยู่ที่กกตครับ
ครับ อืมอืมอืม
เพียงแต่ว่ากกตชุดนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นอะไร
ครับ
เพราะว่าที่แปลกใจก็คือว่า เออเวลาพูดจากันเนี่ยนะครับมีกกตท่านหนึ่งออกมาพูดเจ้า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 นะครับจะเอาทำให้นู่นนี้ทำให้นี่อย่างนั้น
ครับ อืมอืม
นะครับ เอ่อตัวประธานกกตเองนะครับผมไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าเป็นเป็นมติของ คณะกรรมการกกตหรือไม่
อืม ครับหรือเป็นความเห็นส่วนตัว
เพราะการที่กกตจะทำอะไรเนี่ยนะฮะต้องเป็นมติ
อืมอืมครับ ครับครับ
นะครับจะตัดสินปัญหาข้อกฎหมายนี่ก็ต้องเป็นมติ
ครับ อืมอืม
แต่ผมไม่เคยได้ยินเสียง ท่านประธานกกตเนี่ยนะครับออกมา
ครับ อืม
ให้สัมภาษณ์ในเรื่องมติของกกตเลย
ครับ ครับส่วนใหญ่ก็เป็นอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรออกมาให้สัมภาษณ์คราวนี้เอาละเรื่องนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าทางทางรัฐบาลก็มีจุดยืนชัดเจนในเรื่องที่ทางกกตทำหนังสือส่งมาเนี่ยเข้าใจว่าสุดท้ายก็คงจะยืนยันตามตามความคิดของทางรัฐบาลเหมือนเดิมในการทำหนังสือชี้แจงกลับไป
คือถ้าเป็นผมนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นผมเนี่ยจะเสนอความเห็นเนี่ยผมจะให้รัฐบาลเนี่ยเสนอด้วยความเห็นเนี่ยไปให้คณะกรรมการกฤษฎีกา
ครับ อ๋อครับ
ก่อน นะครับซึ่งข้อกฎหมายมันเห็นนะความจริงมันเห็นชัดอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ให้เพื่อให้ความรอบคอบใช่ไหมครับให้กฤษฎีกา
ครับ
นะครับ
ครับครับ
เมื่อมีความเห็นกฤษฎีกามีความเห็นเนี่ยครับเป็นไปในทางใดเนี่ยนะครับรัฐบาลก็คงจะปฏิบัติตามนั้นฮะ
อ๋อครับ
นะครับคือคือถ้าถ้าไม่เห็นด้วยกับกกตก็ต้องส่งคืนกลับโดยโต้แย้งในปัญหาข้อกฎหมายฮะ
อืม ครับครับ
ครับ
อันนี้ก็คือจะไปปรึกษาทางกฤษฎีกาด้วยแต่ว่า
ครับ
อีกอีกเรื่องหนึ่งคุณกมลนะเรื่องที่ทางกกตนี่จะไปขยับวัน เลือกตั้งทดแทนนะครับสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าหรือนอกเขตเนี่ยยี่สิบหกมกราก็ไปนู่นเลยยี่สิบเมษาแล้วก็วันเลือกตั้งสองกุมภาก็จะขยับไปยี่สิบเจ็ดเมษาสำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ก็ดูเหมือนท่าทีของทางเพื่อไทยเองก็ก็ดูจะไม่เห็นด้วยกับกับการขยับวันออกไปโอ้โหข้ามไปขนาดนู้นเลย
ครับ คืออย่างนี้ครับมันเป็นอย่างที่ผมกราบเรียนแล้วไงครับว่านะครับว่า
ครับ ครับ
อำนาจการจัดการการเลือกตั้งเนี่ยเป็นของกกต
อืม
กกตสามารถจะเลื่อนขยายเวลาเนี่ยได้ครับ
ครับ
จะย่นเวลาหรือจะขยายเวลาออกไปเนี่ยนะฮะให้แก่การ เลือกตั้งเนี่ยนะครับทำได้ฮะเป็นอำนาจของกกต
ครับ
แต่
อืม
สำคัญคือว่าความเหมาะสมมันอยู่ตรงไหน
อืม ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ความจริงเนี่ยนะครับถ้าการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนะครับมันควรจะทำก่อนวันเลือกตั้งแต่อย่างที่ผมกลับเรียนนะฮะ
ครับครับ
บางเขตเนี่ยมันมันมันยังไม่เสร็จแล้วเสร็จ ขณะนี้เนี่ยต้องถือว่าการเลือกตั้งนี่ยังไม่เสร็จ
อืม
ไอ้ที่เรารู้คะแนนผลเนี่ยเรารู้กันเองยังไม่เป็นทางการครับ
ครับ
เพราะเราคะแนนเลือกตั้งที่จะรู้แล้วเนี่ยนะครับนะคือคะแนนเลือกตั้งที่จะต้องเอาไปล่วงเลือกตั้งล่วงหน้าถูกไหมครับ
อืมอืมอืมครับครับ
ที่จะเอาไปรวม กับคะแนนเลือกตั้งตามเขตต่างๆนะครับ
ครับ
นี่ผมกลับเรียนเรื่องนี้ ปัญหาเรื่องความเหมาะสมเนี่ยนะครับความจริงเนี่ยนะฮะ กกตเนี่ยควรจะคำนึงถึงให้มาก เพราะมันจะมีความเหมาะสมในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นผมสามารถที่จะให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนะฮะ
อืม
หรือการเลือกตั้งเขตเนี่ยนะพร้อมๆไปกับวันเลือกตั้ง
ครับ
วุฒิสภา
อืม
วุฒิสมาชิกได้เลย
ครับ
เพื่อเป็นการประหยัดเงินฮะ
อืมมันมันมันเลือกตั้งได้ใช่ไหมคุณคุณกมลพร้อมกันพร้อมกันได้ใช่ไหมแต่ว่าลักษณะของการตั้งหน่วยเลือกตั้งหรือว่าหีบบัตรเลือกตั้งเนี่ยมันจะมันจะเหมือนกันไหมฮะระหว่างสสกับสวเนี่ยฮะ
เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย คืออย่างนี้ครับนะครับ
ครับ ครับ
ท่านดูนะครับเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยนะมันเป็นจัดเขตเฉพาะได้ครับ
ครับ
เลือกตั้งเลือกตั้งล่วงหน้าฮะนะครับมันสามารถจัดได้ครับ
ครับ
ส่วนเลือกตั้งเขตเนี่ยนะถ้าถ้านะครับ
อ๋อ
การเลือกตั้งตั้งตั้ง สามารถจะกำหนดให้เร็วหรือช้ากว่านั้นได้หรือพร้อมกันไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่าบัตรการเลือกตั้งสภาวุฒิสภากับสสเขตเนี่ยมันต่างกันเลยฮะ
อ๋อ ครับ
เข้าใจว่าประชาชนจะไม่สับสนหรอกครับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับแล้วตกลงจะจะยังวีโต้กลับไปไหมฮะสำหรับกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ของกกตเนี่ยวันที่ยี่สิบเมษายนยี่สิบเจ็ดนะ
วีโต้ไม่ได้ครับวีโต้ไม่ได้เพราะ
ครับ
เรียนแล้วนะครับเป็นอำนาจของกกตครับ
ก็ถือว่าเป็นอำนาจของกกตใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับแล้วมันจะมีผลไปขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญบางมาตราอย่างที่
แล้ว
นักวิชาการก็ดีนักกฎหมายก็ดีออกมาท้วงติงกันหรือเปล่าเรื่องเปิดประชุมสภาภายในสามสิบวันอะไรทำนองนั้นนะฮะ
คือเรื่องการเปิดประชุมสภาสามสิบวันนับแต่วันเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับว่าวันเลือกตั้งขณะนี้เนี่ยนะครับเลือกตั้งไปแล้ว
อืม
นะครับแต่ยังไม่แล้วเสร็จครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยนะครับประกาศผลรับรองผลเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็ถือว่าการเลือกตั้งทั่วไปนั้นเสร็จลงก็นับไปสามสิบวันครับ
อ๋อครับ อ๋อ ครับ อืม ครับครับอ๋อไม่ไม่ไม่ไปติดเงื่อนเวลาอย่างที่ถูกตั้งข้อสังเกตกันฮะ
ไม่ไม่ไม่ติดหรอกครับไม่ติดตรงนี้ไม่ติดเงื่อนเวลาครับ
ครับครับอ่ะเอาละก็ชัดเจนฮะจะได้เข้าใจร่วมกันนะครับขอบพระคุณนะครับคุณกมลครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับคุณกมลบรรทัยเพชรนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมกฎหมายของทางเพื่อไทยนะครับเราก็ฟังในมุมมองของทางคุณกมลนะครับหลักใหญ่ใจความก็คือว่าอำนาจในการที่จะจัดการเลือกตั้งกำหนดวันหรือไป เลือกตั้งซ่อมในบางเขตเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของทางกกตนั้นสามารถที่จะมีอำนาจดำเนินการได้นะครับนี่คือในมุมของทางพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่เห็นด้วยกับกกตทั้งเรื่องที่จะให้มีการ ทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่นะครับแล้วก็เพื่อไทยบางส่วนที่เป็นนักกฎหมายเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าถ้าขยับวันเลือกตั้งออกไปเป็นปลายเมษาเนี่ยโอ้มันจะมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย อย่างน้อยก็สองมาตรานะครับแต่ว่าในมุมของคุณกมลบอกว่าไม่ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเงื่อนเวลานะครับอ่ะก็ฟังกันด้านหนึ่งเอาไว้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับกลับมาถ้าเกิดว่าไม่มีข้อติดขัดใดๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังในมุมมองของทางกกตกันบ้างนะครับหลังจากนั้นจะให้ท่านผู้ชมนั้นร่วมกันแสดงความคิดหาทางออกนะครับหรือความเห็นนะครับในประเด็นที่บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เลื่อนการเลือกตั้งไปเป็นปลายเมษายนนะครับพักครู่เดียวครับ